รองศาสตราจารย์ดรปณิธานวัฒนายากรนะคะ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและต่างประเทศตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอรการครับคุณพิภูครับ
ค่ะอาจารย์คะทั้งจากยุโรปแล้วก็ทางสหรัฐนะคะผลกระทบที่ตามมารุนแรงแค่ไหนคะอาจารย์คะ
เอ่อก็ถือว่ารุนแรงพอสมควรในแง่ภาพลักษณ์นะครับแล้วก็อาจจะมีผลพวงในเรื่องของการเจรจาข้อตกลงต่างๆนะครับไม่ว่าจะทางยุโรปเรื่องเขตการค้าเสรีกับสหรัฐเรื่องเกี่ยวกับกำแพงภาษีที่เราอยู่ในบัญชีที่จะต้องมีการขึ้นภาษีกับเรากับสินค้าหลายสิบรายการนะครับน่าจะยี่สิบกว่ารายการนะครับ ก็ก็ต้องถือว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังนะครับเป็นช่วงที่เปราะบางนะครับหลายประเทศก็ มีลักษณะเดียวกันกับเรานะครับก็ก็โดนกดดันแล้วก็เลือกที่จะโต้ตอบแตกต่างกันไปครับคุณกวางครับคุณตะครับ
ครับเอากรณีสหรัฐก่อนนะครับนี่ถือว่าเป็นจังหวะที่ไม่ดีหรือเปล่าครับอาจารย์เพราะว่าเหมือนเขารอแล้วก็หาเหตุผลอยู่แล้วถ้าสุดท้ายจะต้องมีการปรับเพราะว่าเขาเสียดุลการค้าเราเป็นอันดับที่สิบเอ็ดเลยแล้วพอมันมีเรื่องอุยกูร์มันไปเข้าทางเขาพอดีหลังจากนี้มันจะมีการปรับเรื่องนี้ได้ง่ายขึ้นหรือเปล่าครับ
ครับ ก็เป็นไป อย่างนั้นนะครับคุณตะครับก็คือว่า ปัจจัยเหล่านี้อาจจะไปช่วยเพิ่มน้ำหนัก นะครับในการกดดันเรานะครับก็ซึ่งเป็นเรื่องของผลประโยชน์แห่งชาติของสหรัฐนะครับเป็นนโยบายของเขาอยู่แล้วแต่ใช่ครับจังหวะก็อาจจะทำให้เราลำบากมากขึ้นนะครับแต่เรื่องอุยกูร์นี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ทั้งของเราเองนะครับสิบกว่าปีที่ผ่านมาของรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐหลายปีที่ผ่านมาซึ่งเขามีบทบาทค่อนข้างมากนะครับถึงขนาดที่เรียกว่าจีนก็ขึ้นบัญชีรายชื่อกลุ่มบุคคลรวมทั้งรัฐมนตรีต่างประเทศคนนี้นะครับว่าเป็นบุคคลซึ่งอาจจะต้องเฝ้าระวังแล้วก็เดินทางเข้าออกในประเทศจีนได้ยากนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ คุ้นเคยกันมาในระดับหนึ่งแต่ว่าวิธีการแก้ปัญหาใน ในช่วงนี้นะครับทั้งของสภายุโรปซึ่งมีมติชัดเจนนะครับว่า หลังจากนี้ไปแล้วนะครับ เราควรจะต้องแจ้งข่าวแจ้งสถานะ ความปลอดภัยของชาวอุยกูร์สี่สิบคนนะครับให้ชัดเจนว่าเป็นอย่างไรเพื่อที่จะไม่ให้เรา ถูกมองว่าเป็นไปตามข้อกล่าวหาของเขานะครับก็ยังมีโอกาสนะครับคุณตะครับคุณปางครับ
ครับ
เราจะกำลังเดินทางไปนะครับตรวจสถานะของคนทั้งสี่สิบคนก็ต้องยืนยันนะครับว่าจะต้องตรวจให้ได้ทั้งสี่สิบคนไม่เหมือนคราวที่แล้วที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดคนเราตรวจสถานะความปลอดภัยของเขาได้ไม่หมดครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะโอ้งั้นแปลว่าที่จะมีคณะไทยไปเนี่ยค่ะทั้งคุณภูมิธรรมคุณทวีแล้วก็มีสื่อมวลชนที่จะไปดูความเป็นอยู่คือต้องไปดูให้ครบทั้งสี่สิบคนว่าปลอดภัยเป็นยังไงตรงนี้จะช่วยทำให้
ครับ
จากผลที่ตามมาหนักแล้วมันกลายเป็นเบาได้ใช่ไหมอาจารย์คะ
ใช่ครับ นั่นคือประเด็นสำคัญที่สุดเลยครับคุณกวางครับเพราะว่าในมติของรัฐสภายุโรปเจ็ดร้อยยี่สิบคนที่มาจากยี่สิบเจ็ดประเทศนะครับ ซึ่งมติที่ กดดันเราว่าเราละเมิดประชาธิปไตยละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ยสี่ร้อยแปดสิบสองนะครับ คนนะครับ
ค่ะ
ให้ข้อมูลแจ้งสถานะในเมื่อเราไปแล้วพบครบถ้วนทั้ง สี่สิบ ครอบครัวนะครับข้อกล่าวหาตรงนั้นก็จะหมดน้ำหนักไปเยอะครับคุณกวางครับและก็เป็นเรื่องสำคัญที่
ครับ
เข้าใจว่าทางยุโรปทางสหรัฐจะทำไม่ได้นะครับเพราะว่าจีนคงไม่อนุญาตให้
ให้เข้าไปตรวจสอบ
รัฐสภายุโรปหรือว่าทางสหรัฐเข้าไปตรวจสอบ
อืม
สถานะของอุยกูร์ซึ่งเป็นเรื่องละเอียดอ่อนระหว่างประเทศในสายตาของจีนแต่ว่าเราสามารถทำได้ครับคุณกวางครับคุณตาครับ
เอาแล้วถ้าอย่างเงี้ยนอกจาก
แสดง
ยุโรปสหรัฐถ้าเกิดว่าเรามีภาพออกมาแล้วว่าเขาเป็นอยู่สุขสบายดีอย่างนี้เขาก็ต้องเลิกแบนวีซ่าเจ้าหน้าที่เราหรือเปล่าคะหรือต้อง
ใช่ครับอันนั้นก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่อาจจะ ทำให้เกิดนะครับความผ่อนคลายอย่างของยุโรปนะครับเขาแจ้งไปที่คณะกรรมการยุโรป ที่อยู่ในช่วงการเจรจาเขตการค้าเสรีกับไทยนะครับให้กดดันไทยแล้วก็เพิ่มเงื่อนไขเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับสินค้าบางรายการ ที่ไม่ได้อยู่ในบัญชีก็จะต้องกลับไปอยู่ในบัญชีเหล่านั้นนะครับก็อาจจะสามารถปลดล็อกตรงนั้นได้เลยนะครับของทางรัฐสภายุโรปซึ่งไม่มีอำนาจบริหารนะครับเขาจะต้องเสนอไปยัง
ค่ะ
ฝ่ายที่มีอำนาจในการบริหารรวมทั้งคณะกรรมการที่เจรจาการค้าเสรีแต่ของสหรัฐคุณกวางคุณตาครับอีกเรื่องนึงเลยนะครับเขามีอำนาจบริหารชัดเจนถึงแม้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการสั่ง ห้ามเข้าเนี่ยเป็นอำนาจของกระทรวงมาตุภูมิหรือว่า Homeland ที่เรียกกันว่า Department of Homeland Security หรือ ดี เอช เอส นะครับแต่เข้าใจว่าทางทำเนียบขาวทางรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยได้กำกับและได้สั่งให้ทาง ดี เอช เอส นะครับขึ้นทะเบียน เจ้าหน้าที่ของเราไว้แล้วนะครับว่ามีใครบ้างที่เขาจะระงับการเข้าเมืองก็จะมีผลกระทบต่อเรื่องของการทำงานทางด้านความมั่นคงซึ่งมีการประชุมกันเป็นวงรอบนะครับเจ้าหน้าที่ของเราต้องเดินทางไปสหรัฐ ทุกปีนะครับทางสหรัฐก็ต้องเดินทางมาเป็นประเทศไทยทุกปีเหตุการณ์ตรงนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าจะมีใครบ้างในระดับไหน กำลังมีการรอการยืนยันกันอยู่นะครับเพื่อไม่ให้การทำงานรวมทั้งการซ้อมรบอย่างเช่นโคบโกในปีหน้านะครับแล้วก็เรื่องของ เรื่องของข้อตกลงต่างๆแล้วก็มีปฏิบัติการลับอยู่หลายอย่างนะครับระหว่างสหรัฐกับไทยในเรื่องความมั่นคงที่จะกระทบกระเทือนครับคุณกวางครับคุณตาครับ
ครับ
จริงๆเขาต้องเปิดชื่อไหมคะเออ
เนี่ยเนี่ยที่จะถามเลยแล้วทำไมเราถึงทราบตัวเลข
เจ้าหน้าที่อ่ะ
สี่สิบ แต่เรายังไม่ทราบชื่อหรอครับว่า list ออกมาเป็นระดับไหน
ใครบ้างเออ
เพราะว่าหลายคนก็มีการคาดการณ์ว่ามันอาจจะถึงขั้นระดับรองนายกที่ดูแลเรื่องนี้เออแล้วก็ไล่ลงมาถึงหรือแม้แต่
รัฐมนตรีหรือเปล่าอย่างเงี้ย
รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงการต่างประเทศ
ครับจริงๆนโยบายเรื่องนี้ก็จะมีเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐแต่ว่าเราเห็นในอดีตอยู่ สองสาม กรณีนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับมีข่าวว่าสหรัฐปฏิเสธการเข้าเมืองของนักการเมืองระดับสูงของเราที่เป็นหัวหน้าพรรคนะครับที่มีชื่อว่าอาจจะเป็นตัวแทนของการเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแต่ตรงนั้นก็ไม่เคยมีการยืนยันชัดเจนนะครับว่าการปฏิเสธหรือว่าการขึ้นบัญชีดำนักการเมืองของเราที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดในช่วงนั้นมีใครบ้างนะครับแต่ว่าก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า มีนักการเมืองของเราจำนวนหนึ่งที่สหรัฐขึ้นบัญชีดำไว้อยู่ตลอดเวลานะครับแต่ถ้าไม่ได้ขอวีซ่าไม่โดนปฏิเสธก็อาจจะไม่รู้ครับคุณกวางครับคุณตาครับ
อืม
เหมือนว่าต้องไป
คือ
ส่วนกรณีรัฐประหารก็ชัดเจนนะครับว่า
ก่อน
ครับ
นอกจากจะตัดความช่วยเหลือทางด้านการทหารลงหลายล้านเหรียญ เป็นข้อบังคับทางกฎหมายแล้วนะครับก็จะมีการขึ้นบัญชีของผู้นำทางการทหารนะครับซึ่งจะไม่ให้เข้าออกนะครับแต่กรณีนี้จะชัดเจนมากขึ้นว่าอาจจะมีขึ้นบัญชีกลุ่มบุคคลที่เป็นครอบครัวด้วยนะครับแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ในอดีต ชุดที่ส่งนะครับอุยกูร์ไปในคราวที่แล้วด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นความชัดเจนตรงนี้ก็จะยิ่งจำเป็นนะครับแต่ว่าโดยหลักปฏิบัติเขาก็อาจจะไม่ยืนยันนะครับ คุณตะครับคุณกวางครับ
ครับ คือเข้าใจในมุมอาจารย์ว่าเขาจะปกปิดเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคล เพราะว่าสหรัฐจะทำแบบนี้อยู่แล้ว แต่ถ้าในกรณีที่เจาะจงลงไปครับ สมมุตินะครับว่าเจ้าที่ระดับสูงของไทยที่ครอบครัวได้รับผลกระทบไปด้วย เกิดเขามีครอบครัว มีลูกมีหลาน ที่ตอนนี้อยู่ที่สหรัฐอยู่แล้ว อาจจะเป็นวีซ่านักเรียนแบบนี้จะได้รับผลกระทบไหมครับ
ครับเราหวังว่าจะไม่นะครับเพราะว่าความสัมพันธ์ของไทยกับของสหรัฐค่อนข้างดีแต่ในกลุ่ม
ครับ
สี่สิบสาม ประเทศที่แบ่งกันเป็นสามกลุ่มที่ขณะนี้ก็อยู่ในบัญชีรายชื่อประเทศที่อาจจะโดนสั่งห้ามเข้าจะมีครอบครัวจะมี
อันนั้นเขาหนักกว่าเรา
ลูกหลานที่เรียนหนังสืออยู่จะต้องเดินทางกลับนะครับเพราะว่าตรงนั้นเป็นอีกหนึ่งกรณีรวมทั้งเกาหลีใต้ที่ได้ได้ขึ้นบัญชีตรงนี้ไว้ด้วยนะครับกับประเทศเพื่อนบ้านเรา รอบอาเซียนนะครับเพราะเขาคิดว่า นักศึกษาเหล่านี้ไปเรียนในวิชาที่อาจจะทำให้เกิดความลับรั่วไหลทางด้านความมั่นคงอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งกรณีที่แตกต่างกันออกไปและอาจจะมีผลกระทบแต่ของเราเนี่ย อาจจะไม่มีผลกระทบโดยตรงจากครอบครัวครับ
ไม่หนักขนาดนั้น อืม
เออของเราไม่ถึงเวลนั้นถูกไหมคะเอาแค่ขอกลับมาที่ว่าสมมุติว่า
ครับ
คำว่าเจ้าหน้าที่ไทยไปถึงระดับรัฐมนตรี สมมติว่าถ้าไปแค่ระดับรัฐมนตรี มันจะมีผลอะไรตามมาบ้างคะอาจารย์
ครับก็การร่วมร่วมมือกันนะครับในเรื่องความก็จะชะงักไปเพราะว่าในหลายคณะกรรมการรัฐมนตรี นะครับไม่ว่าจะเป็น กระทรวงการต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงกลาโหมไม่ว่าจะเป็นกระทรวงยุติธรรมก็มีบทบาทสำคัญ ในการนั่งในกระบวนการพูดคุยในคณะกรรมการชุดต่างๆกับทางสหรัฐเป็นประจำนะครับมี การประชุมตามวงรอบอยู่เสมอทั้งที่เราจัดทั้งที่สหรัฐจัดนะครับจะต้องเดินทางไปมานะครับเป็นไปได้ว่าอาจจะต้องมีการเลื่อนการประชุมเหล่านี้ออกไปก็คงต้องดูนะครับการประชุม ในเรื่องความมั่นคงของกระทรวงต่างประเทศของสองประเทศของกระทรวงกลาโหมหรือการประชุมร่วมของสองกระทรวงอย่างที่เรามีคล้ายๆกับที่ฟิลิปปินส์ก็มีสิงคโปร์ก็มีจะถูกเลื่อนไปหรือไม่นั้นก็จะชัดเจนขึ้นนะครับว่าเจ้าหน้าที่ระดับไหนครับคุณกวางครับ
คือถ้ามีการประชุมใหญ่ๆแบบนี้เจ้าที่ระดับนั้นก็จะไม่สามารถไปได้
เอฟเฟกต์ด้วย อาจารย์คะเอ่ออย่างเรื่องสหรัฐเนี่ยที่เมื่อกี้เราคุยกันว่าเขาอาจจะเล็งๆเรื่องภาษีของเราอยู่แล้วหรือเปล่า สมมุติว่าเราตัดเรื่องอุยกูร์ออกไปนะคะ ด้วยความที่เขาก็ขึ้นแคนาดาเม็กซิโกจีนใช่ไหมคะ มันมีประเด็นแค่ไหน เพราะว่าเราก็เกินดุลการค้าเขาที่เขาก็จะขึ้นภาษีของเราเหมือนกัน ถ้าไม่มีเรื่องอุยกูร์นะคะเขาก็เล็งไว้อยู่แล้วหรือเปล่า
ครับสถาบัน ยุทธศาสตร์ของสหรัฐครับ ซี เอส ไอ เอส นะครับ Center for Strategic and International Studies นะครับที่อยู่ที่กรุงวอชิงตันดีซีนะครับซึ่งผมเองตอนที่ไปสอนที่นั่นนะครับที่มหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินก็ได้รู้จักกับคนที่เขาเพิ่งออกมาให้ข้อมูลนะครับนายบิลเมอร์เร่นะครับบอกว่าเขาคิดว่ามีน้ำหนักค่อนข้างมากนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเหตุผลอธิบายว่าทำไมประเทศไทยถึงไม่ยอมโต้ตอบสหรัฐคล้ายๆกับประเทศแอฟริกาใต้นะครับก็ไม่ได้โต้ตอบสหรัฐ เมื่อสหรัฐ ส่งทูต นะครับแอฟริกาใต้ประจำสหรัฐกลับนะครับเขาบอกว่ามันจะผูกพันกับเรื่องบัญชีที่กำลังจะออกมานะครับทางด้านประเทศไทยเนี่ยเลือกที่จะยืนยันหลักการนะครับในเรื่องประชาธิปไตยแล้วก็ให้ความมั่นใจแล้วก็ แล้วก็ยืนยันความเป็นพันธมิตรกับสหรัฐนะครับ ทาง ซี เอส ไอ เอส บอกว่าและในช่วงนี้เราอาจจะต้องหลีกเลี่ยงการปะทะกับสหรัฐเพราะว่าเขาจ้องที่จะขึ้นภาษีเราค่อนข้างมากแล้วก็ค่อนข้างเข้มข้นครับ
ครับอาจารย์ครับถ้าต้องเทียบกันนะตอนนี้สถานการณ์ความตึงเครียดที่ได้รับผลกระทบจากกรณีอุยกูร์ระหว่างเรากับสหรัฐกับระหว่างเรากับสหภาพยุโรปหรือ อี ยู อันไหนน่าเป็นห่วงมากกว่ากันครับ
จริงๆทางสหรัฐน่าจะเป็นห่วงมากกว่านะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงหัวเรียวหัวต่อที่บัญชีรายชื่อสินค้าเรากำลังจะถูกนะครับสรุปว่า
ขึ้นภาษี
จะขึ้นมากหรือน้อยแล้วความแปรปรวนในการขึ้นภาษีเราก็เห็นแล้วนะครับในกรณีหลายประเทศทั้งแคนาดาทั้งเม็กซิโกแล้วก็ทั้งสหภาพยุโรปด้วยกันนะครับและทั้งนี้ไม่รวมถึงจีนนะครับเพราะฉะนั้นความแปรปรวนตรงนี้จะเสี่ยงสูงกว่าครับคุณตะครับแล้วก็อยู่กับคนไม่กี่คนนะครับในสหรัฐนะครับที่จะกำหนดเรื่องนี้แล้วก็คนหนึ่งที่มีปัญหากับเรามากที่สุดก็คือรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐซึ่งตอนแรกก็แสดงความจำนงที่จะร่วมมือกับเราทางด้านอุยกูร์นะครับอย่างชัดเจน
รูบิโอ ครับ
ในเมื่อไม่ได้รับความร่วมมือก็ออกมาประจานประณามเราอย่างแข็งขันและขณะนี้ก็ดำเนินมาตรการทางฝ่ายบริหารอย่างชัดเจนอันนี้ก็เป็นปัญหาแต่ทางสหภาพยุโรปเนี่ยจำเป็นต้องอาศัยเสียงส่วนใหญ่นะครับในหลายเรื่องนะครับยี่สิบเจ็ดประเทศบางครั้งก็ไม่ได้เห็นด้วยร่วมกันแล้วเราก็มีมิตรประเทศอยู่หลายประเทศที่จะชะลอผลกระทบได้นะครับแล้วก็การค้ากับเราก็ไม่ได้มากเท่ากับทางสหรัฐนะครับเราก็จะปลอดภัยกว่าครับ
อย่างยุโรปเนี่ยค่ะที่เขาลงมติประณามแล้วยังไงคะสิ่งที่มันตามมาคืออะไรคะอย่างสหรัฐเห็นภาพว่าอาจจะมีเรื่องภาษีอะไรต่างๆแต่ยุโรปนี่คือประณามแล้วยังไงต่อคะอาจารย์
ครับสองส่วนครับคุณกวางครับส่วนแรกก็เขาได้ ทำข้อเสนอไปยังคณะกรรมการเจรจาการค้าเสรีกับเราอันนั้นระยะสั้นนะครับซึ่งกำลังเจรจาสรุปกันอยู่ก็ก็ต้องดูให้ดี
เอฟทีเอครับ
ระยะกลางถึงระยะยาวนะครับเมื่อมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยเข้าไปยังสภายุโรปนะครับผ่านขั้นตอนของในแต่ละประเทศไปแล้วนะครับตรงนั้นเขาก็จะกลับมาที่มตินี้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะต้องเพิ่มน้ำหนักหรือว่ากดดันหรือว่ามีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเทศไทยแต่ตรงนั้นจะใช้เวลามากกว่าครับเพราะว่ากว่าจะไปถึงสภายุโรปนะครับ ถ้าฝ่ายบริหารของแต่ละประเทศส่งไปก็ใช้เวลาแล้วก็อาจจะมี ข้อขัดแย้งการตรงนั้นเป็นช่องทำให้หลายประเทศสามารถเข้าไป กดดันหรือว่าส่งกลุ่มเข้าไปต่อรองหรือให้ข้อมูลมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นอีกสิ่ง ที่ต้องทำนะครับขณะนี้ สมาชิกของรัฐสภายุโรป จำนวนมากได้รับข้อมูลน่าจะด้านเดียวเป็นหลักนะครับแล้วก็การเข้าไปประสานงานเข้าไปนะครับให้ข้อมูลและแม้แต่เชิญมาดูการส่งอย่างเช่นกรณีอุยกูร์เนี่ยยังไม่ได้ทำกันอย่างชัดเจนและเปิดเผยก็อาจจะต้องทำกันมากขึ้นครับเพื่อลดแรงกดดันตรงนั้นลงครับ
ครับเพราะฉะนั้นของทางฝากฝั่งสหภาพยุโรปเราจะมีเวลามากกว่า
แต่มันก็จะเหมือนมีบ่วงบางอย่างที่ผูกเอาไว้อย่างนี้ใช่ไหม
เออในการเตรียมตัวใช่ ครับ ทีนี้อาจารย์จบไหมครับถ้าในท้ายที่สุดสัปดาห์นี้คณะทำงานทีมของไทยที่จะเดินทางไปดูถ้าเราสามารถส่งภาพให้เขาดูเปิดเผยให้ดูว่า
ต้องครบนะสี่สิบคน
เออทุกชีวิตที่เราส่งกลับไปเนี่ยเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีมากขึ้นได้อยู่กับครอบครัวยังไงก็ดีกว่าติดคุกอยู่ที่ไทยแน่นอนสิ่งเหล่านี้จะจบไหมครับปัญหาที่เราต้องเผชิญอยู่ณขณะนี้ในระดับชาติ
ครับก็จะดีขึ้นมากเลยนะครับแล้วก็จะเป็นครั้งแรกที่เราทำได้ครั้งที่แล้วก็ทำไม่ได้นะครับที่จะดูแลทุกครอบครัวแต่ครั้งที่แล้วก็เป็นร้อยครอบครัวนะครับคราวนี้สี่สิบเท่านั้นเองที่เหลืออยู่สี่ห้านะครับคนเสียชีวิตบ้างแล้วแล้วก็ติดคดีวางระเบิดเท้าศาลท้าวมหาพรหมอีกประมาณห้าถึงแปดคนนะครับก็ยังต้องติดตามดูแต่ใช่ครับ คุณตาครับ ก็จะลดแรงกดดันแต่ก็อาจจะมีเงื่อนไขใหม่ว่าเขาปลอดภัยเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ ปีนี้ปีหน้าปีถัดไปก็คงจะต้องคุยกับทางจีนด้วยนะครับแต่ว่า
อ๋อต้องมีระยะเวลาด้วย
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือต้องเข้าไปดูให้ครบทุกสี่สิบครอบครัวครับ
ค่ะอาจารย์คะเมื่อกี้เราพูดถึงยุโรปแล้วสหรัฐแล้วทีนี้กลับมาที่จีนบ้างนะคะว่าขอย้อนไปจุดเริ่มต้นคนยังถามกันเยอะอยู่เลยค่ะว่าจุดเริ่มต้นจริงๆที่เราส่งชาวอุยกูร์กลับไปในช่วงเวลานี้ไทม์ไลน์นี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าอะไรกันแน่คะอาจารย์ในมุมอาจารย์นะ
ครับจริงๆก็ยังต้องรอความชัดเจนของทั้งสองฝ่ายซึ่งยังไม่ได้มีความชัดเจนนะครับแต่แต่เข้าใจว่า เมื่อจีนได้ลดเงื่อนไข นะครับเรื่องคดีลงนะครับแล้วมีการพูดคุยกับผู้นำระดับสูงนะครับตรงนั้นก็ทำให้จีนสามารถยื่นหนังสือขอ กลุ่มสี่สิบคนกลับอย่างเป็นทางการซึ่งก็ไม่เคยทำมาก่อนนะครับจุดผกผันตรงนั้นนะครับคุณกวางครับน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็แน่นอนนะครับมีการพูดกันว่า ถ้าทำอย่างนั้นจริงก็จะคงต้องมีการต่างตอบแทนทางการต่างประเทศนะครับ อาจจะอยู่ภายใต้อิทธิพลของจีนมากเกินไปนะครับแล้วก็ทำให้รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งถึงออกมาตรการที่เข้มข้นกับเราอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องครับคุณกวางครับว่าอาจจะมีข้อตกลงอะไรบางอย่างที่สหรัฐไม่พอใจครับ
เพราะว่าจีนน่ะเขาทำหนังสือขอตัวมา
ครับ
แล้วทางผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศก็บอกไปว่านี่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุด
ณตอนนี้
ที่จะทำให้ผลกระทบกับไทยเนี่ยมันน้อย
ครับ
มันน้อยก็เลยต้องใช้วิธีนี้
ครับก็บอกว่ามันเป็นทางออกที่เราก็พยายามอย่างดีที่สุดแล้วแต่ทีนี้
มันมันแปลว่ามันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นที่เอามาเปิดเผยในที่ Public ไม่ได้หรือเปล่าคะอาจารย์คะ
ครับครับแต่จริงๆเรื่องนี้ก็เป็นสิทธิ์ของคนไทยประเทศไทยที่จะส่งกลับผู้ที่เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะครับอันนั้นเป็นหลักการอยู่แล้วแต่ว่าการกระทำอย่างโปร่งใสการเจรจาระหว่างสหรัฐกับอีก สองสาม ประเทศนะครับที่มีการระบุไม่ว่าจะเป็น ออสเตรเลียหรือแคนาดาที่เป็นข่าวนะครับว่าเขายินดีที่จะรับก็จำเป็นต้องเปิดข้อมูลสนทนาจริงจังๆออกมานะครับเพื่อไม่ให้มีการโต้กันไปกันมาทำให้เสียความรู้สึกแล้วก็กระทบกับความสัมพันธ์ว่าจริงๆแล้วรับหรือไม่รับเมื่อไหร่อย่างไรข้อมูลเหล่านี้จะช่วยให้ประเทศไทยโดยรวมนะครับรอดพ้นจากการถูกดำเนินการในหลายเรื่องทั้งในยุโรปและทางสหรัฐใช่ครับแล้วก็เรื่องการเจรจาก็น่าจะต้องมีบันทึกของเจ้าหน้าที่นะครับว่าในเรื่องอุยกูร์เนี่ยนะครับ มีเรื่องที่จะต้องทำงานกับจีนอย่างไรบ้างนะครับและเรื่องเหล่านี้ทางสภาก็สามารถขอข้อมูลบันทึกการสนทนาของผู้นำมาเปิดเผยได้ครับ
ก็คือความโปร่งใสและก็กระบวนการที่ชาวโลกอยากเห็น
แต่แอบสงสัยนิดนึงค่ะว่าถ้าเกิดว่าทางจีนทำหนังสือมาเราก็ส่งตัวกลับไปแต่อย่างตอนที่เดินทางอ่ะทำไมต้องเอาเทปกาวมาแปะปิดไว้ด้วย
นี่ไงถึงได้บอกว่ากระบวนการเนี่ยพอมันผิดหลักมนุษยธรรมปุ๊บมันก็เลยถูกจับตา
เพราะมันต้องเข้มงวดในการห้ามแบบเห็นหน้าหรือยังไงคะอาจารย์อันนี้ขอถามเป็นความรู้
ครับจริงๆอันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องครับคุณกวางครับที่มีการพูดกันมากในต่างประเทศและมีความรู้สึกไม่พอใจว่าเราไปละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานของคนเหล่านี้นะครับแต่เจ้าหน้าที่ไทยก็ยืนยันว่าเป็นมาตรการรักษาความปลอดภัยคราวที่แล้วหรือว่าในการส่งกลุ่มอื่นๆอย่างเช่นกลับไปที่สปป.ลาวก็เกิดความวุ่นวายในระหว่างส่งกันค่อนข้างเยอะแต่แต่ว่าอย่างไรก็ดีควรจะมีมาตรการที่เห็นด้วยร่วมกันนะครับกับนานาชาติกับต่างประเทศถึงแม้ว่าจะเป็นสิทธิของเราแต่ว่าผลตามมาที่เราเห็นทุกวันนี้ก็มาจากการทำงานร่วมกันน้อยเกินไปใช่ครับ
ครับ
มีญาติพี่น้องของเขา ทราบมาก่อนล่วงหน้าแล้วด้วยซ้ำนะครับว่าอาจจะมีการส่งกลับนะครับก็เจ้าหน้าที่ก็คงจะกังวลว่าอาจจะเกิดการ
ส่งกลับ
เรื่องความปลอดภัยอ่าเข้าใจ
ปะทะกันอีก แล้วก็สถานการณ์อาจจะบานปลายไปกว่านั้นแต่ว่าทั้งหมดเหล่านี้จะต้องคุยกันให้ดีกว่านี้ครับ
ครับเพื่อให้กระบวนการมันดูไม่น่าสงสัยไม่ดูไม่ชอบมาพากลอาจารย์ครับนอกเหนือจากประเด็นอุยกูร์ที่เปราะบางมาโดยตลอดแล้วณตอนนี้ยังมีเรื่องอื่นที่เปราะบางที่ถูกจับตาที่เราต้องระวังมากเป็นพิเศษไหมครับเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่เราจะถูกคว่ำบาตรหรือถูกแบนแบบนี้อีก
ครับมีอีกสองสามประเด็นที่กำลังเข้ามาในระบบนะครับ
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับการ ทำการค้าในลักษณะที่สหรัฐและพันธมิตรคว่ำบาตรนะครับในเรื่องบริษัทของไทยบริษัทเอกชนที่มีชื่อว่าไปเกี่ยวข้องกับการค้าอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับในสงครามต่างๆนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านแล้วหรือว่ากับรัสเซียซึ่งมีตัวเลขออกมาจาก หลายสำนักนะครับสำนักข่าวที่เพิ่งปิดไปเร็วๆนี้ของสหรัฐก็ออกมาบอกว่าตัวเลขเพิ่มขึ้นนับพันเปอร์เซ็นต์เลยนะครับที่บริษัทเอกชนเหล่านี้ได้ค้าขาย
อเมริกา
นะครับในเรื่องยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วเราก็เชื่อว่าเรื่องเหล่านี้นะครับจะเข้าไปในระบบรัฐสภาแล้วก็เข้าไปที่กระทรวงต่างประเทศของสหรัฐจะต้องเตรียมตัวอธิบายเรื่องเหล่านี้เหมือนกันครับ
เป็นบริษัทไทยเหรอครับ ครับนี่คือเรื่องหนึ่งโอ้โหน่าสนใจนะเพิ่งรู้ว่ามีบริษัทเอกชนของไทยที่ค้าขายอาวุธกับรัสเซียกับประเทศเพื่อนบ้านด้วย
ได้ค่ะ นั่นน่ะสิคะแต่ว่าอาจารย์ด้วยเวลาจริงๆขออภัยนะคะพอดีว่าเดี๋ยวเรามีอีกหลายโฟนเลยขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะที่เข้าสายวันนี้เห็นภาพชัดขึ้นนะว่ามุมระหว่างประเทศเป็นยังไงขอบพระคุณนะคะอาจารย์คะที่เข้า
เออ ครับ ครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สายกับเรานะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ